สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับปะทะกับลิเวอร์พูลนะครับ เตะกันคืนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผม อาร์เซนอลนะครับตัวใหม่ๆอย่างกาเบรียลแล้วก็วิลเลียมนะครับยังไม่น่าพร้อมลงเล่นในเกมนี้นะครับดังนั้นนะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับจะใช้ชุดผสมนำโดยปีแอร์เอเมริกนะครับแล้วก็โอบาบิยองเป็นแม่ทัพแล้วก็มีเอ็ดดี้เอ็นคิเทียนะครับ คอยสนับสนุนนะครับ อาร์เซนอลจะมาด้วยระบบ 3-4-3 นะครับผมส่วนลิเวอร์พูลนั้น ฤดูกาลนี้นะครับไม่มีนักเตะตัวใหม่มาเลยนะครับดังนั้นนะครับไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงทีม 11 ตัวจริงมากมายนะครับ โดยจะขาดแต่ก็ออกเลสเซมเบอร์เลนนะครับคนเดียวนะครับที่เจ็บยาวไปนะครับส่วนฟานไดนะครับ ต้องเช็คอาการฟิตนะครับเพราะว่าหัวแตกจากเกมอุ่นเครื่องนะครับในส่วนแนวรุกไม่มีปัญหาครับนำโดยโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโรเบโตฟิมิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับพร้อมออกสตาร์ทแน่นอนครับ ลิเวอร์พูลมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับ อาร์เซนอลนั้นมาในแบบชุดที่ไม่เต็มมากนักนะครับมีดาวรุ่งผสมหลายตำแหน่งนะครับ ดังนั้นนะครับผมมองแล้วน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับเก๋าเกมกว่ารอบด้านนะครับ พร้อมขนชุดใหญ่ลงกันหมดนะครับดังนั้นกับเรทราคาที่เปิดมาให้ลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูกนะครับ ผมแนะนำนะครับอยู่ต่อไว้ดีกว่าละครับเอาละครับฟันธงครับอยู่ลิเวอร์พูล บูล้างผลาญครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง